อืม ฮ่าฮ่าฮ่าว้าว ไปดิ ไป ดิ ไปเลยไปเลย เอา <laughs> ไป meeting นะครับทุกคน เพื่อนๆเขาไปกันก่อนแล้วนะพอดีเราแวะไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะฮะก็ตามเขาไปแล้วกันนะฮะ ก็ไปก็คงกินกันก่อนแหละเพราะว่าผมก็หิวนะ เมื่อกี้รวมตัวกันที่ร้านก็หิวกันหลายคนอยู่ ว่าแต่ปั๊มมันยูเทิร์นตรงไหนวันนี้ ใช่ไหมนั่น หรือไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ใช่ ปั๊มนี้แหละคิดว่า เอ๊ะตำรวจมาทำอะไรอ่ะ เหรอ ทำไมอ่ะ เอาแหละ โอ้ ไม่เขาไอ้นี่เขามีนัดสองทุ่มไม่ใช่เหรอ <laughs>
Three days later.
เนี่ยเหลือแค่นี้แหละ โหวันนั้นครูเพชรไม่มา
เป็นยังไงพี่
โอ้สนุกมาก
สนุกเลยใช่ไหม
อร่อยสุด กุ้งแบบเด้งดึงก็ตัวเท่าแขนเนี่ย
เท่าแขนนี่หมายถึงกุ้งใช่ไหม
ใช่ <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสะพานใหม่กันต่อนะครับหลังจาก meeting กันเสร็จนะครับ ก็จะไปขี่รถเล่นนะ บางแสนเตียนข้าวหลามช็อต <laughs> สิบคันต่อสะพานใหม่ กลับไม่เกินเที่ยงคืนนะ <laughs> โอ้ไปแล้วไปจอดขวางทางเขาไงจอดรอนี่แหละ อะไรกันครับนั่นอะไรครับ วอร์ม <laughs> ฟิตจังเลยนะครับช่วงนี้ ตั้งแต่คุณทำรถมาใหม่นี่โอ้โหเซียนจริงๆ
ให้ชวนออก
<laughs> ไปเลยไปเลย พี่หนิงทำอะไร ไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวให้พี่น็อกนำนะครับเดี๋ยวผมก็จะตามเก็บท้ายนะ ครูเพชรครูเพชรไม่ไปโอ้เสียดายเลย ไอ้ต่ายมันขี่ใจลอยว่ะไปเลยไม่ต้องห่วงพี่หรอกน้อง เดี๋ยวพี่หวดตามเลย โอ้โหลมแรงชิบเป่งเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงลมมันจะเข้าไปเยอะไหมนะแต่ว่าในหมวกนี่คืออื้ออึงเลยอื้ออึงเลยตอนเนี้ย แบบลมมันแรงอ่ะช่วงเนี้ย น้องกระต่ายนะครับถ้าเป็นขับห้าร้อยสมัยก่อนนี่คือโอ้โหมันไม่ให้ใครแซงอ่ะแต่ตอนนี้ขับซูนะครับขับซู ไม่กล้าแรงเลยครับผม นี่มืดครับมองไม่เห็นครับพี่เหน่งพี่เหน่งเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> สายหมอบสายหมอบ นี่คุณหมอบที่ความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอครับเนี่ยฮัลโหล <laughs> ไม่มีรถแล้วโล่งๆแล้วพี่หนิงทำอะไรทำอะไรทำอะไรไปดิ <laughs> ไปดิ <laughs> ไอเอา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 ว้าว <laughs> โอ้พี่เด็งพี่เด็ง <laughs> มาครับ zx6 ครับ zx6 เฮ้ยเสียงใครยิงเสียงพี่น็อกแน่เลย ไอ้ยะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> เฮ้ยโบกไม่ทันเลยมันไปก่อน ฮะแวะ แวะปั๊ม แวะปั๊มแวะปั๊มหน่อยนะแวะปั๊มข้างหน้านะ ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยว ฝั่งนี้ อะไร ฮะ อะไรอะไรไม่ได้ ถ้า ซี บี อาร์ ห้าร้อยนี่คือไม่ให้คนอื่นแซงเลยนะ คันนี้นี่มันไม่แรงเลยว่ะ คันนี้ไม่แรงเลยอะ ไปเยี่ยวก่อน เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มก่อนนะฮะวัยรุ่นแวะปั๊มก่อน เอาไอ้ตายอยู่ไหนวะเนี่ย เอาพี่ยศ <laughs> ไปเลยครับ zxสิบ เติมน้ำเปล่าหรือเปล่าครับ หรือว่าคันเร่งมันบิดไม่ออกหรือว่ายังไงฮะ <laughs> คันเร่งมันบิดไม่ไปหรือว่ายังไงครับ zxสิบ คันนี้ <laughs> ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไอ้ครูต่ออยู่ไหนอะ อู้ เฮ้ยไฟแดงนี่ว่ะ นี่ไอ้ตายไอ้ตายไปเลยไปเลยไป ไปดิ ไป ไปดิ <laughs> วู้ แจ๋วเลยตัวเล็กก่อได้ดีเลย <laughs> ไม่ล่วงเว้ยไม่ล่วงก่อดีๆนะหนู <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยหรือเปล่าหลานพิยุทธ์อ่ะ เดี๋ยวว่าจะติดใจนะมันก็มีแค่สองทางเลือกนะครับติดใจขอมาอีกเรื่อยๆแล้วก็กลัวจนไม่กล้ามาอีก แล้วแต่ชอบนะครับ คันนี้ไม่แรงเลยอ่ะไม่แรงเลยอ่ะ <laughs> ถึงแล้วชลบุรีชลบุรี ชลบุรีเป็นถิ่นมีหอยไอ้รถโล่งมาตรวจอะไรวะเนี่ยมาไล่เราปะวะ เพิ่งมานะครับเพิ่งมานะ ยังไม่ได้จอดเลย <laughs> อย่าเพิ่งมาไล่ เอ้าพี่ยุทธมาจากไหนวะเนี่ยนึกว่าอยู่ข้างหน้ามาตลอดแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ
Three days later.
อืม ฮ่าฮ่าฮ่าว้าว ฮ่าฮ่าวู้ Very good, very good. Yes, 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 yes. <laughs>